เฮ้ยนั่นมันรถบังคับนี่หว่าเฮ้ยโอ้โหทำไมมันน้อยอย่างนั้นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันขับได้แล้วนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องจัดหน่อยละเราต้องจัดหน่อยละ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย วู้ โอ้รถกระป๋องนี่หว่า วู้กระป๋องโคตรเท่ดูดิชิโด ชิโด วู้ โคตรจิ๋วเลยอะรู้สึกว่ามันจะแกะมาแล้วหรือเปล่าวะเฮ้ยของของเก่าหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ยเฮ้ยมีกลวยด้วยดูดิ โอ้โคตรเท่แถมกลวยมาด้วยสี่อันอ่ะโอ้อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ จะว่าไปแล้วมันแกะไงวะเนี่ย อ๋อ โอ้ใส่ถ่าน เอ เอ ว่ะอันนี้น่าจะเป็นรีโมท โอ้รถโคตรจิ๋วเลยดูดิว้าไม่ไม่มันไม่ชอบโฟกัสวะเฮ้ยนี่เห็นไหมรถโคตรจิ๋วเลยอ่ะเอาแล้วเอาออกไงวะเนี่ย อ๋อโอ้โคตรจิ๋วเลยดูดิ แล้วมันขับยังไงวะเนี่ย อ๋อนี่ไงอู้มีไฟด้วย มันใช้ถ่านอะไรอ่ะอ๋อสายชาร์จ ชิเช่โคตรเท่เลยโอ้โคตรน้อยอ่ะเฮ้ยใส่ฮอตวิวได้นะเนี่ย ถ่านเราเยอะนะ โอ้ย ว้าวโอเคเดี๋ยวเราเปิดก่อน โอเค เฮ้ย แต่ไม่แถมสายชาร์จว่ะแต่ว่าผมมีสายชาร์จอยู่ แต่ทำไมมันติดติดดวงเดียววะเนี่ย อู้ จวดอยู่ อุ้ยเหี้ย นี่เราลองมาตั้งกลวยดูน่าจะผ่านฉลุยเลยอะ ชนแม่งเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลอง test ข้างนอกกันเลยแล้วกันนะทุกคนไป let's go
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to Like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see.
สวยอยู่ดูดิ
And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh.
ยัง สวยเลยอะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ารายการสำหรับคลิปหน้าเนี่ยทุกคนอยากให้ผมรีวิวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยวจะจัดให้ทุกอย่างเลยเอออยากจะดูอะไรนะหรือจะเป็นของแปลกๆหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ารายการสคริปต์สำหรับคลิปนี้เนี่ย see you again next time goodbye.
今日も太陽は変わらない顔で東から昇ってきたんだ。小鳥たちも一緒にさえずりながら朝だよって教えてくれてるんだ。